สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะมาโขลกกระเทียมนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำพริกไทยนะคะ ใส่ไป ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ เราได้กระเทียมกับพริกไทยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกรองกันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็นำ น้ำกระเทียมกับพริกไทยที่เราโขลกนะคะ ผสมน้ำมากรองนะคะ แล้วเราก็นำไปกรองกับเศษผ้าหรือผ้าขาวบางอีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อจะ กรองพริกไทยเพื่อไม่ให้เขาตันฟอกกี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำน้ำ เทใส่ฟอกกี้นะคะ ไปฉีดพ่นที่ พริกกะเหรี่ยงของเรานะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ได้น้ำหมัก กระเทียมกับ พริกไทยนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ที่พริกของเรานะคะ ก็จะพยายามฉีด ใต้ใบด้วยนะคะ แมลงตัวเล็กๆนะคะ เขาจะมาเกาะแล้วก็มา กินดอกพริกของเรา แล้วก็ทำให้พริกของเราดอกหล่นนะคะ แล้วก็จะทำให้ ยอดพริกของเราเป็นโรค เหี่ยวเน่านะคะ ถ้ามีอาการนี่ก็จะฉีดสามวันต่อหนึ่งครั้งเลยนะคะ ฉีดให้เปียกเลยนะคะ กระเทียมนะคะกับ กับพริกไทยนะคะ ปิวโดนพี่เกษตรยังออกร้อนเลยนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ต้นนี้ดกมากๆเลยค่ะ หอยที่มาเกาะอยู่ตรงช่วงโคนนะคะ เราก็ฉีดพ่นลงไปเลยนะคะ หอยก็จะไม่มาใกล้สวนพริกของเรานะคะ พี่เกษตรใช้ฮอร์โมนน้ำหมักจากเศษปลานะคะ มาลดที่โคนของ พริกกะเหรี่ยงของพี่เกษตรนะคะ ทุกเจ็ดวันนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกับฮอร์โมนตัวอื่นนะคะ พยายามเน้นใต้ใบนะคะ เพราะว่า แมลงเขาจะซุกอยู่ใต้ใบนะคะ อันนี้พี่เกษตรก็จะฉีดอยู่ช่วงประมาณ หกโมงเช้าขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้กำจัด เชื้อราด้วยนะคะ ในกระเทียมนี้ก็จะมีสารบางตัวที่สามารถยับยั้งเชื้อราได้นะคะ นี่ค่ะ เจ้าหอยตัวร้ายกาจมากเลยนะคะ เราก็จะฉีด ไปที่หอยนะคะ เนี่ยค่ะ พริกของพี่เกษตรก็จะ ไม่เป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกับ สูตรอื่นๆนะคะ ที่เราสามารถนำมาหมัก ใช้ในสวนเกษตรของเรานะคะ ค่ะ พี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ